สวัสดีครับ รัตนพงษ์พาเที่ยว อันนี้ก็เป็นแปลงผักนะครับ ที่ปลูกไว้ทานเองนะฮะ กินเองในบ้านนะฮะ ถ้าเหลือก็จะขายนะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับผม หวานฮะ ส่วนตรงหั่นก็จะเป็นที่ผมเฮ็ดไว้นะครับผม ยังบ่เสร็จนะฮะ เสร็จไปประมาณ 99% แล้วนะครับผม เหลืออีกนิดเดียวนะครับ พอดีติดช่วงปีใหม่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับผม ก็หลังปีใหม่แล้วก็จะคงจะทำต่อนะฮะ ที่มองไปไกลๆ นั่นคือหมอกนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาละ ก็ไปยามหนูก่อนนะครับผม ไปกู้ครับ ไปกู้ครับ อากาศดีครับ มื้อนี้อากาศหนาว อากาศเย็นนะครับผม ด้านข้างๆ นี้ก็จะเป็นถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ นี่เป็นไม้แรกนะฮะ ตรงนี้จะดักอยู่ประมาณสามสี่หลังนะครับผม ไม้นี่ก็บ่ได้เก็บกลับนะฮะ บ่ได้เก็บ หลังแรกที่บ่ได้เก็บเลยก็คือ หนูฮะ หนูมันมา มันขุดดินฮะ มันขุดดินใส่เข้าไปในกรงเลยครับ ก็เลยมองว่าน่าจะดักไว้ เดี๋ยวเย็นๆ นี้ก็เอาไปดักใหม่นะครับผม ไปใส่อาหารใส่เหยื่อให้มันนะครับผม ดูแล้วมันน่าจะมีหลายโตอยู่ครับ นี่เป็นไม้ใหม่นะครับ ไม้เก่า ก็ไปดักอยู่นะครับ นี่ก็อีกหลังหนึ่งครับผม หลังนี้ก็มีกินข้าวกัดหญ้าอยู่ แต่บ่เข้านะครับผม มาหลังนี่โอเคหน่อยครับผม ติดครับ เป็นลูกหนูครับ น่าจะเป็นลูกหนูพุกใหญ่นะฮะ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นหนูพุกใหญ่หรืออิหยัง แต่ว่าแถวบ้านผมก็เอิ้นหนูแผงนะครับผม ลูกหนูแผง มันตัวไม่ใหญ่ครับผม พอดีครับ ได้มาก็บ่ได้กินครับตัวนี้ เพราะว่าได้เป็นมาก็เอามาเลี้ยงครับ เลี้ยงมาขุนให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ ใหญ่เป็นโลๆ ก่อน จากเกือบโลจั่งซี้ครับ ได้ขายฮะ แถวอื่นบ่ฮู้นะว่าเขาเจ้าเพิ่นขายกี่บาทนะครับ ใครรู้ราคาแถวบ้านก็คอมเมนต์ไว้เด้อครับผม แถวบ้านผมขายโลละ 200 ครับ เขาซื้อกันกินกันโลละ 200 นี่ก็กำลังจะไปหมายต่อไปนะครับผม ก็เลยเดินสำรวจรถครับ รถไถนาครับ คูโบต้านะครับ โบราณนะฮะ มันก็ไกลแน่ครับผม ทางมันก็ค่อนข้างลำบากแน่ ก็ทุลักทุเลนิดนึงครับ พอดีหนูที่ติดผมเอาวางไว้ทางกลับนะครับผม กลับมาก็จะได้เอาไปนะครับผม ธรรมชาติตอนเช้าๆ นี่อากาศเย็นครับ เย็นหลาย เย็นหลาย ประมาณ 18 องศาครับผม ได้อยู่ครับ อากาศเย็นดีนะครับ เช้าๆ งี้ตื่นมา โอ้ สดชื่นครับ แบบนี้แหละครับ ต่างจังหวัดชนบทนะครับ บ่คือในเมืองครับ มันต่างกันครับผม ในเมืองตื่นขึ้นมาก็เห็นแต่อิฐ เห็นแต่ปูน เห็นแต่กำแพงนะครับผม ต่างจังหวัดก็จะเห็นแบบนี้แหละครับ เขียวๆ ป่าไม้ แม่น้ำลำธารพวกนี้แหละครับ นี่ก็จะถึงหมายแล้วครับผม ด้านหน้านี่เองครับผม ด้านหมาย แต่ว่าหมายนี่เป็นหมายเก่านะครับผม บ่ได้เลย บ่มีเลยครับ บ่เข้าจักหลังครับ มีอยู่หลังเดียวครับ ที่กินเหยื่อ แต่ว่าบ่ลั่นครับผม มันจะมีทั้งสองอย่าง ฟ้าผ่ากับฟ้าผ่าคือกับเหล็กครับผม กับเหล็กกับกรงฮะ กรง ถ้าเข้ากรงก็จะได้หนูเป็นๆ ครับผม เอามาไว้เลี้ยงนะครับผม ถ้าเป็นพวกกับฟ้าผ่าก็ถ้าติดก็เอามาไว้กินครับผม เพราะมันจะตายนะครับ มื้อนี้ก็ยังถือว่าโชคดีครับ นี่ก็ไปกู้เบิดแล้วครับผม ทั้งหมดกรงตรงนี้สี่หลัง แล้วก็กับเหล็กอีกห้าหลังนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาครับ กลับแล้วครับผม กลับบ้านก่อนครับผม ตอนนี้ เช้าๆ ครับ ตะวันขึ้น กำลังขึ้นพอริบลี่ริบลี่ครับ บ่ไกลครับ นี่ก็เป็นถ่านครับ พ่อเพิ่นเผาไว้ครับผม แถวนี้ก็เผาถ่านกินครับผม ถ้าว่าเผาก็ต้องซื้อครับ <coughs> เพิ่นเผาไว้ก็ได้พอนิดนึงครับ นี่ก็กลับมาทาง ตอนนี้พ่อเพิ่นก็มาหดถั่วแล้วนะครับผม นี่ครับ พ่อเพิ่นก็ไปดักกุ้งฮะ ก็แวะถามคุยกับเพิ่นแป๊บนึงครับผม
ไม่ได้จักโตเลยพ่อ ไม่ได้จักโตเลย
ก็แวะ
กุ้งอะ
คุยกับพ่อสองสามคำ สี่ห้าคำ ก็บ่รู้ครับ ก็ถามเพิ่นว่าได้กุ้งบ่
บ่ได้ดอก
เพิ่นบอกว่าบ่เข้าจักหลัง ผมก็เลยหัวเราะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เด็กน้อยมันบอกว่า เอากุ้งมาผ่ากินได้เด้อ ผมก็บอกไว้แล้วว่า ถ้าเว้าจั่งซี้บ่ได้จักโตหรอก
น้ำมันแห้งเลยพ่อ
แม่นแท้ๆ ครับ บ่ได้ครับ มันคะลำครับ ห้ามเว้าเด็ดขาดครับ
เอ้า
เว้าบ่ได้ เว้าบ่ได้ เว้าปุ๊บบ่ได้จักโตแท้ๆ คือความโบราณเขาเจ้าว่าแล้วครับผม มันคะลำครับ
วันนี้ก็
มื้อนี้ก็มาสรุปครับ
ได้ตัวเดียวครับวันนี้ หนูบ่เข้าเลย หนูเยอะครับ เยอะ เยอะ แต่ว่าหนูบ่ค่อยเข้า ค่อนข้างจะเงียบนะครับผม ตอนนี้ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้
มาสรุปยอดนะครับผม มื้อนี้ก็
ครับผม
ได้ตัวเดียวครับผม ได้ตัวเดียว
สำหรับมื้อนี้ รัตนหงส์พาเที่ยว
คลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้ามาลงให้ใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ รัตนหงส์พาเที่ยว สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ